ราะว่าจังหวะก่อนขึ้นน่ะพี่เป้ก็พูดว่าพี่ว่าค้อนพี่หลุดแน่เลยแล้วก็หลุดจริงๆพี่เป้เขาเป็นคนแบบเวลาทำงานเขาจะจริงจังเข้าใจปะคือหนูก็เห็นอยู่ว่าพี่เป้เขาจริงจังแต่พี่ไข่อะน่าจะไม่เห็นนะว่าเขาจริงจังอยู่พี่ไข่แบบ แบบเข้าไปได้ยินคำแรกแม่แม่ถ่ายรูปให้หน่อยแล้วหนูก็แบบเหมือนหนูเห็นเหตุการณ์ทำอะไรไม่ได้ก็พี่ไข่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 ด้วยความที่ไม่รู้หันมาหาหนูอะไรอะอะไรหรออะไรอะทำไมอะเฮ้ยเป้ถ่ายรูปให้หน่อย
One, two, three, four. ヘビーローテーション。
เป็นยังไงบ้างวันเกิดถึงยอดแล้วโอ้ยทุกคนน่ารักมากคือหนูด้วยความที่มันเป็นช่วงที่หนูสอบใช่ไหมหนูอ่ะก็เลยไม่ได้ติดตามอะไรสักอย่างเลยในแอป iAM ในโซเชียลทุกอย่างหนูไม่ได้ติดตามเลยใช่ไหมโอ้ยน่าเกลียดมากเลยคือหนูไม่ได้ติดตามอะไรเลยและทีนี้หนูอ่ะก็เพิ่งมารู้ว่าเอ้ยทุกคนแบบได้พยายามกันอย่างยิ่งใหญ่เพื่อโปรเจกต์วันเกิดของหนูหนูก็โอ้คำตังตาขอบคุณมากๆเลยรู้สึกอยากขอบคุณทุกคนเลยแบบทุกคนจริงๆอยากขอบคุณมากๆขอบคุณมากเลยนะคะใช่ขอบคุณมากความจริงแล้วที่หนูมาไลฟ์เพราะว่าหนูอะมี many many things จะมาแบบพูดกับทุกคนนะทุกคนคือหนูมีเรื่องอยากจะเมาเยอะมากเผาพี่เป้ค้อนหลุดอ๋อไม่มีอะไรทุกคนคือด้วยความที่ค้อนของเรามัน sensitive อยู่แล้วใช่ปะเอาจริงๆอะคือหนูอะก็เคยจับค้อนที่มันจะหลุดอยู่แล้วใช่ไหมคือเราอะเอาจริงรู้สึกว่า member ที่เต้นอยู่อะมันจะรู้ว่าค้อนมันจะหลุดเพราะว่าจังหวะก่อนขึ้นอะพี่เป้ก็พูดว่าพี่ว่าค้อนพี่หลุดแน่เลยแล้วก็หลุดจริงๆคือเหมือนด้วยความที่เราเป็นคนเต้นเองใช่ปะเราจะรู้น้ำหนักของไม้ว่าแบบตรงสุดแบบว่าเกือบจะสุดโคนไม้มันกำลังจะไหลลงไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าถ้าสมมติว่าเราตั้งสติทันหรือว่าถ้าเราแบบเหมือนมันเป็นท่อนหยุดพอดีแล้วก็สามารถดึงมันกลับมาได้ให้มันอยู่ประมาณกลางๆแบบว่าให้มันอยู่ในจุดที่มันไม่หล่นได้เข้าใจปะถ้าสมมติว่ามันอยู่ในจุดที่เราเต้นกันอยู่แล้วแบบมันไม่สามารถมาเอื้อมมือไปไอ้นี่ได้ก็จะหลุดไปเลยพี่ออนอ่ะเป็นบ่อยมากกับไม้หลุดพี่ออนแบบพี่ว่าไม้วันนี้พี่หลุดแน่ดูดิน้ำใสแอะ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 อย่างเงี้ยแบบพี่ออนเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหมพี่ออนน้ำใสผู้ช่วยชีวิตคนไข่จากอารมณ์กุ่นของพี่เป้อ๋อหนูเห็นอยู่หนูเห็นอยู่คือต้องเล่าเหตุการณ์วันนั้นไหม <laughs> คือเหตุการณ์วันนั้นนะทุกคนมันเป็นอย่างนี้คือพี่เป้พูดถึงพี่เป้แล้วกลัวเขาจะเดินมาเคาะประตูเป้ชอบมาเคาะประตูชวนไปกินข้าวเดี๋ยวเขารู้หมดว่าเมาก็คือเหตุการณ์ในวันนั้นนะทุกคนมันเป็นอย่างนี้คือหนูกับพี่ไข่อะเพิ่งกลับมาจากน่าจะตู้ปลาไม่เพิ่งกลับมาจากเดินสายวิ่งกับเพนกวินพร้อมกันเพิ่งกลับมาจากเดินสายแล้วทีนี้หนูด้วยคุณไข่ก็วิ่งไปในห้องซ้อมเต้นแล้วก็แบบเหมือนหนูก็ไปด้วยเลยจะไปถ่ายรูปด้วยใช่ไหมตอนแรกคุณไข่วิ่งไปก่อนแล้วหนูก็วิ่งไปตามแล้วทีนี้เหมือนในห้องซ้อมเต้นน่ะพี่เป้อะกำลังสอนแบบว่ากำลังสอนน้องเต้นอยู่ไม่ได้สอนน้องคือสอนพาขวัญเต้นแบบว่า Locker Room Boy อยู่หนูก็เห็นแล้วพี่เป้กำลังสอนพาแบบว่าพาขวัญเต้น Locker Room Boy อยู่แล้วหนูด้วยคนที่แบบพี่เป้เขาเป็นคนแบบเวลาทำงานเขาจะจริงจังเข้าใจปะคือหนูก็เห็นอยู่ว่าพี่เป้เขาจริงจังแต่พี่ไข่น่าจะไม่เห็นนะว่าเขาจริงจังอยู่พี่ไข่แบบ เป้เป้แบบเข้าไปได้ยินคำแรกแม่แม่ถ่ายรูปให้หน่อยพี่เป้ก็หันมามองแล้วพี่เป้ก็สอนต่อด้วยความที่พี่เป้สอนอยู่อะ get ปะเขาแต่เขาว่าสอนอยู่ปะแล้วเหมือนตอนนั้นแบบน่าจะสอนกันมาสักพักแล้วน่าจะสอนมาหลายเพลงแล้วพี่เป้ก็หิวอะด้วยความโมโหหิวด้วยมันคือไม่แน่ใจว่าตอนนั้นมีอะไรสักอย่างอะแหละพี่เป้อารมณ์คุกรุ่นอยู่แบบกำลังมาคุในใจเลยรู้เลยหน้าพี่เป้ออกมากแบบหน้าไม่ได้ออกพี่เป้เป็นคนหน้าไม่ออกเป็นคนที่เวลาโกรธแล้วหน้าไม่ออกแต่ว่ามันมีออร่าแหละออร่าว่าฉันโกรธอยู่นะหนูรู้สึกว่าทุกคนต้องรู้เวลาเพื่อนเราโกรธหรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกได้ว่ามันกำลังโกรธอยู่ มันกำลังโมโหอยู่อะไรอย่างเงี้ยพี่ไข่ก็จะไม่มีความรู้สึกนั้นพี่ไข่ก็เฮ้ยเป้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 ถ่ายรูปให้หน่อยพี่เป้ก็ เอาไหมนะ1 2 3แล้วหนูก็แบบเหมือนหนูเห็นเหตุการณ์ทำอะไรไม่ได้ก็พี่ไข่พี่ไข่พี่ไข่มาเลยมาเลยพี่ไข่ด้วยความที่ไม่รู้หันมาหาหนูอะไรอะอะไรหรออะไรอะทำไมอะเฮ้ยเป้เป้ถ่ายรูปให้หน่อยพี่ไข่มาเลยพี่ไข่มาเลยมาเลยมาเลยคือหนูรู้สึกได้ว่าถ้าพี่ไข่เซาซีต่ออีกนิดเดียวโอ้โหพี่เป้มาแล้วองค์พระแม่พี่เป้ลงแน่องค์เจ้าแม่องค์เจ้าแม่เป็ดเกี้ยวกาดแน่นอนแล้วพี่ไข่ก็ ไปก็ได้แล้วพอออกมานอกห้องมาอยู่ตรงโซฟาอยู่ออกมานอกห้องซ้อมเต้นใช่ปะนั่งอยู่ตรงโซฟาพี่ไข่ก็ยังมาถามหนูอีกว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะหนูแบบอ๋อ พี่ไข่มันไม่น่าเดายากเลยเรื่องเนี้ยหนูก็เลยแบบพี่เป้อารมณ์ไม่ดีอยู่พี่เป้อารมณ์ไม่ดีอยู่อะไรอย่างเงี้ยรอก่อนเดี๋ยวพี่เป้เสร็จแล้วพี่เป้ออกมาแล้วค่อยว่ากันพี่ไข่ก็อ๋อโอเคโอเคโอเคแล้วหนูเป็นคนที่เจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยบ่อยอะตั้งแต่ตอนเฮ้ยอะไรครับเนี่ยแล้วที่ถ่ายคลิป TikTok อันแรกอะที่บอกว่าหนูเป็นคนชวนใช่ไหมแล้วด้วยความที่ตอนนั้นพี่เป้ก็มีถ่าย the ska แล้วเขาวุ่นวายมากแบบท่าเต้นมันเยอะแล้วเขาก็วุ่นวายมากแล้วแบบพี่เป้อารมณ์เสียอยู่แบบเมื่อไหร่จะแบบไอ้มันวุ่นวายพี่เป้เลยอารมณ์เสียมากแล้วหนูก็แบบพี่เป้พี่เป้สรุปพี่เป้จะถ่าย TikTok กันปะเนี่ยไม่งั้นเดี๋ยวพวกหนูจะได้ขึ้นได้เปลี่ยนชุดกันพี่เป้ก็โอ้เป็นจานเลยนะกันนักกันหนาเนี่ยแล้วพี่เป้ก็เดินไปเลยแล้วจีจี้หลายๆคนเดินมาแล้วก็ ไม่ถ่ายหรือเปล่ายังไงดีไม่ถ่ายแล้วไหมไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวเขาก็ไม่เป็นไรขึ้นไปข้างบนไปเปลี่ยนชุดกันแล้วไปแกะผ้าแล้วรอพี่เป้ขึ้นมาจบหนูไม่ไข่เป็นคนไม่มีเซนส์มากกว่าแต่รุ่นสองกูเป้เอ้ยอยากเล่าให้ฟังอะไรนะคือหนูเป็นโทรศัพท์ใหม่เพราะว่าหน้าจอหนูมันแตกหนูทำโทรศัพท์ตกแล้วหน้าจอแตกใช่ไหมหนูก็เลยเป็นโทรศัพท์ใหม่อ๋อมันมีอยู่วันนึงหนูว่าทุกคนที่ดูใน Stage N5 รู้แล้วคือเฮ้ยทำไมเมาเรื่องพี่เป้เราเมายาวมากเลยเพราะว่าอยู่ด้วยกันนานแน่เลยคือมันจะมีเพลงบ้านคุณยายที่มันจะมีท่าดอกไม้บานซึ่งท่าดอกไม้บานอ่ะหลายคนจะลืมร้องมันเป็นแบบสักวันหนึ่งจะกลายเป็นดอกไม้ที่งดงามตามฟ้าอันเนี้ยทุกคนต้องร้องใช่ไหมแล้วเหมือนหลายคนจะลืมร้องเพราะว่าเราโฟกัสแต่ว่าดอกไม้ให้มันสวยแบบองศากับเพื่อนต้องถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยมันมีอยู่ซ้อมอยู่ครั้งหนึ่งพี่เป้เหมือนหันไปมองแล้วไม่มีใครร้องพี่เป้ตะโกนออกมาเลยร้องเพลงด้วยอันนี้ความจริงเสียงดังนะแต่ว่าเราอยู่ในหอเนาะเราจะพูดเสียงดังไม่ได้แต่จริงพี่เป้เสียงดังมากนะแบบ inner แบบร้องเพลงด้วยแบบร้องเพลงด้วยตอนนี้มันร้องเพลงทุกคนไม่รู้กันเลยงงแบบโอ้แล้วหันไปแล้วตกใจอ่ะคือนายอ่ะนายอยู่แบบว่าอันนี้เป็นพี่เป้ใช่ป่ะอันนี้เป็นนายนายอยู่เนี่ยอันนี้เป็นพี่เป้อันนี้เป็นนายใช่ป่ะคืออยู่อย่างเงี้ยแล้วนายหันมามองพี่เป้แบบตกใจอ่ะแล้วนายก็กลัวไปเลยจังหวะนายอย่างเงี้ยแต่เป็นดอกไม้ที่งดงามร้องเพลงด้วยร้อง ร้อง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 เพลงร้องร้องเพลงแล้วเหมือนหลังจากวันนั้นน่ะรุ่นสองหลายคนน่ะก็จะกลัวพี่เป้ใช่ไหมเหมือนมันมีอยู่อ๋อเหมือนรุ่นสองหลายคนจะกลัวพี่เป้ใช่ปะแล้วเหมือนตอนขึ้น stage วันแรกอ่ะแล้วทุกคนอ่ะร้องท่อนนี้หมดแล้วเหมือนพี่เป้ดูแอบดูอยู่แล้วรู้ว่าทุกคนร้องพี่เป้ก็เลยพิมพ์ในไลน์กลุ่มว่าเอ้ยวันนี้แบบอะไรนะเห็นทุกคนร้องแบบร้องเพลงท่อนนี้ด้วยเก่งมากๆเลยประมาณนั้นถ้าหนูจำไม่ผิดนะถ้าหนูจำไม่ผิดนะแล้วมิวนิกอ่ะ มิวนิกก็ไลน์ไปแบบว่าโอเคค่ะขอบคุณค่ะอะไรเงี้ยอ๋อเล่าข้ามไปทุกคนตีเทปใหม่คืนนั้นน่ะไอ้คืนที่พี่เป้ตะโกนว่าให้ทุกคนร้องเพลงด้วยมันคือคืนอ่ะหนูสมมติว่าเป็นคืนวันศุกร์ไม่สมมติคืนวันศุกร์แล้วพวกหนูอ่ะขึ้นวันเสาร์ซึ่งในตอนเช้าวันเสาร์อ่ะมิวนิกอ่ะเป็นคนที่เหมือนมาเช้าแล้วมาแบบมาก่อนเวลาตลอดมิวนิกก็จะมาถึงรถตู้คนแรกอะไรเงี้ยมาคนแรกๆแล้วทีนี้หนูก็ตามมาแล้วบนรถก็มีแบบมิวนิกมีหนูก็มีอีกหลายๆคนแล้วทีนี้เหลือพี่น้ำหนึ่งกับพี่เป้อะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่มิวนิกมาคนแรกอ่ะพี่อาร์จะถามมิวนิกว่ามาครบหรือยังมิวนิกมิวนิกก็แบบหันมาหาหนูว่าพี่น้ำใสคะฝากตามพี่เป้กับพี่น้ำหนึ่งได้ไหมคะหนูด้วยความที่หนูไม่คิดอะไรตามเลยมิวนิกตามเลยไม่เป็นไรกดพิมพ์ในไลน์กลุ่มตามได้เลยเดี๋ยวพี่เขาก็ลงมาพี่น้ำใสฝากตามได้ไหมคะเดี๋ยวกลัวเหรอ <laughs> แบบกลัวพี่เป้กับพี่น้ำหนึ่งเหรอเดี๋ยวพี่ตามให้ก็ได้เดี๋ยวก็เลยพิมพ์ตามเขาไปให้แล้วหลังจาก stage วันเสาร์จบอะไรเงี้ยพี่เป้ก็มาชมว่าทุกคนทำได้ดีมากเลยแบบท่อนร้องทุกคนร้องครบเลยพี่มิวนิกก็มาคนแรกเลยคนแรกมิวนิกเลยโอเคค่ะขอบคุณค่ะ นึกภาพมิวนิกออกเลยอะน้องกลัวจะตายรู้ไหมเนี่ยพี่เป้น้องกลัวแล้วสักพักเดินมาเคาะประตูหนูกรี๊ดเลยนะพี่ออนโหดไหมพี่ออนเขาเป็นคนโหดอยู่แล้วก็เลยแบบน้องก็เลยกลัวพี่ออนอยู่แล้วเลยพี่น้ำหนึ่งไม่น่ากลัวพี่น้ำหนึ่งน่ากลัวทุกคนพี่น้ำหนึ่งน่ากลัวใจโหดไหมน้ำใสไม่โหดมั้งคือหนูอะเป็นคนใจเย็นแบบว่าคือเหมือนเวลาพี่ตะวันกับพี่เป้อะเวลาแบบเหมือนเริ่มอารมณ์เสียแล้วอะจะชอบฝากไว้ที่หนูอะเยอะมากแบบว่าสมมติว่าแบบกำลังพูดอยู่แล้วอารมณ์เสียอะไรอย่างเงี้ยจะแบบน้ำใสฝากด้วยนะแล้วก็ให้หนูพูดต่อด้วยความที่หนูเป็นคนใจเย็นหนูจะกลายเป็นคนที่ต้องรองรับอารมณ์ตลอดเวลางงมากด้วยความที่เป็นคนใจเย็นเข้าใจปะความจริงพี่เป้เป็นคนใจเย็นนะแต่แค่แบบแต่แค่เหมือนแบบไม่มีอะไรหรอกความหมายสำหรับคำว่าดุของหนูอะคืออย่างเช่นอะพี่อ่อนอย่างเงี้ยสำหรับหนูอะคือดุแต่แบบของพี่เป้กับจอนอสำหรับหนูอะถือว่าไม่ดุหนูว่าน่าจะเป็นคนที่แบบจริงจังกับการทำงานอะไรเงี้ยอะอย่างพี่เป้อะเขาเป็นคนที่พี่เป้เป็นคนใจเย็นแต่ว่าเหมือนเขาเรียกอะไรนะเหมือนด้วยความที่เขาพอเป็นคนหน้านิ่งแล้วหน้าเขาแล้วทุกอย่างมันจะนิ่งเหมือนเขาเป็นคนที่เวลาเขานิ่งทุกอย่างมันจะนิ่งก็เลยดูน่ากลัว get ปะมันไม่เหมือนสมมติว่าถ้าหนูนิ่งจะมีความแบบมีความยิ้มแห้งๆให้บ้างอะไรเงี้ยแต่พี่เป้เวลาโมโหมากๆเขาก็จะนิ่งจะทะมึนแล้วจะมีออร่าออกมาก็เลยดูน่ากลัวแต่จอนอหนูก็มันก็ไม่น่ากลัวนะทุกคนทำไมทุกคนต้องคิดว่าจอนอน่ากลัวมันคือมันไม่ได้โหดขนาดนั้นอะอธิบายมันยังไงดีวะทุกคนนึกว่ามันคือลูกชิ้นมันคือแบบลูกชิ้นสดๆที่ยังไม่ผ่านการนึ่งหรือการทอดใช่ปะคือถ้ามันแบบเป็นลูกชิ้นอันหนึ่งที่แบบถ้าสมมติเป็นลูกชิ้นปลากลมๆสีขาวๆแล้วลูกชิ้นปลานั้นอะถ้าสมมติว่ามันไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่แบบว่าเป็นไอ้น้ำอุ่นๆนุ่มๆละมุนละมุนมันก็จะกลายเป็นลูกชิ้นนึ่งที่นิ่มๆเด้งๆอะทุกคน get ปะมันก็จะไม่ใช่คนที่เลวร้ายแบบว่าไม่ใช่คนที่แข็งกระด้างมันก็กลายเป็นคนที่นิ่งๆเด้งๆได้อะ get ปะแบบมันก็กลายเป็นไอ้น้องได้เข้าใจปะ get ปะเนี่ยแต่เวลาแบบถ้าสมมติมันไปอยู่ในเหตุการณ์ที่แบบโอ้โหน้ำมันซู่ซ่าโอ้โหไฟแรงปู มันก็กลายเป็นลูกชิ้นทอดที่แข็งอะแบบลูกชิ้นทอดที่แบบเวลาทอดนานๆแล้วมันแข็งเกินไปหนูก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ใช่คนที่ดุแต่แบบต้องดูที่สภาพแวดล้อมที่มันอยู่ด้วยอะ เพราะว่าตอนนี้ทุกคนถามมาเยอะมากว่า member คนนี้ดุไหมดุนี้ดุไหมดุก็เลยอยากจะอธิบายทุกคนฟังว่าทุกคนดุหมดหนูยังไม่เคยเจอใครที่ไม่ดุซัดจังก็ดุเปี่ยมก็ดุจ๋าก็ดุหนูเคยเจอตอนจ๋าโมโหด้วยและเป็นคนเดียวในวงที่เจอจ๋าตอนโมโหงงมากเป็นหนูอีกแล้วเหรอเป็นหนูอีกแล้วเหรอ หนูรู้สึกว่าหนูได้เจอทุกคนในเวอร์ชันโมโหหมดแล้วก็เลยแบบมันไม่มีใครที่ไม่โมโหอ่ะ
ฉันส่งวิ่งสองครั้งคงเข้าที่จะสามครั้งให้เธอหนึ่งครั้งคงน้อยไป ถ้า ให้สี่มันคงจะดูเยอะไป แค่สามครั้งฉันวิ่งไปให้เธอคงพอดีกับการบอกรักเธอไป